ครับในคลิปนี้จะเป็นอ่า เป็นการ พูดถึงการอธิบายถึงการแยกหน่อหูช้างด่างเหลืองนะครับว่า เราแยกหน่อยังไงนี่เมื่อเรามาชำมาเลี้ยงนี่ รอด ไม่ตายแข็งแรงทุกต้น นะครับในวิธีการของ สวนศิริจำนงธรรมนะครับว่า ว่าผมมีวิธีการยังไงนะครับ อันดับแรกเลยครับ อันดับแรกนี่ การแยกหน่อของผมนี่ผมผมจะไม่แยก ผมจะแยกต้นใหญ่พูดง่ายๆว่าต้นใหญ่ ผมจะไม่ใช้คำว่าเขามีกี่ใบขึ้นไปอะไรอะไรนะครับผมจะใช้คำว่าต้นใหญ่ ต้นใหญ่ดูโคนดูเง่าเขานี่ จะอวบใหญ่นะครับ เพราะบางทีเพราะบางทีนี่ถ้าหากว่าต้นเล็กๆอยู่เขาอาจจะมีสามใบสองใบอะไรนี่บางทีผมเห็นใบเล็กๆใบเขาไม่สมบูรณ์ผมก็จะไปตัดออกนะครับใบอย่างนี้ อันนี้ผมก็จะตัดนะครับนี่แยกมาแล้ว มีอยู่สามใบ ไอ้ใบอย่างนี้ไม่สมบูรณ์ผมก็จะตัดออก นะครับ ให้ให้ให้พวกเราคำนึงว่า แยกต้นใหญ่นะครับ แยกต้นใหญ่ซะเพราะต้นใหญ่เราเขารากเขาจะเยอะ นะครับ แล้วก็ ก็ให้ให้ให้คิดว่าถ้าสมมติว่าเราแยกหน่อออกมานี่ ถ้ารากเขาเยอะ มันโอกาสรอดนี่จะเยอะเยอะเลยถ้ายากรากน้อยนี่ เราต้องอบนะครับนี่คือหลักการถ้ารากน้อยต้นน้อยต้นเล็กๆรากเขาจะมีน้อย มาเราเราต้องอบนะครับในวิธีการ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ หลักการข้อแรกของผมก็คือ ผมจะ แยกต้นใหญ่นะครับ หลักการข้อที่สองนะครับของของผมนี่คือ เมื่อแยกออกมาแล้วนี่ ผมจะไม่ล้าง นะครับผมจะไม่ล้างรากนะครับผมผมคิดว่าเอาน้ำล้างรากนะมันก็ทำให้รากกระทบกระเทือนไงครับรากเขาอาจช้ำนะครับ คือดึงเมื่อ เมื่อตัดหน่อออกมาแล้วนี่ ดึงออกมามีดินติดเท่าไหร่ก็เอาอย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นไปใส่กระถาง นะครับ ในดินกระถางนั้น ผมจะไม่ให้ อ่า ไม่ให้ปุ๋ยพูดง่ายๆว่ายังไม่ใส่ปุ๋ยในระยะแรกคือ คือในส่วนของดินนั่นผมจะใช้ ดินปลูกนะครับผมจะใช้มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับประมาณครึ่งหนึ่ง ใส่มะพร้าวสับเข้าไปเกินครึ่งนิดๆนะครับเพราะว่า อ่าทีนี้ก็เอา เอาหน่อที่เราแยกมานั้นน่ะมาวางเกลี่ย แล้วก็เกลี่ย เขี่ยรากให้ทั่วๆกระถาง แล้วผมจะใช้ดินหรือทรายนะครับ ดินตาม ตาม ร่มไม้อันนี้เป็นดิน ดินทรายอ่ะกองทรายผมกองกองทรายไว้ที่ ที่ใต้ใต้ร่มมังคุดนะครับใต้ต้นมังคุดก็เอามากบเลย เอามากบเลยนะครับเอามากบ คือพูดง่ายๆว่าไม่ผสมปุ๋ยไม่ผสมอะไรไม่ผสมขี้วัวไม่ผสม ยังยังไม่ผสมนะครับ อันนี้คือคือการเอาใส่กระถางผมจะทำอย่างนี้ นะครับ ในประเด็นที่สองนี่คือการ การเปลี่ยนใส่กระถาง รากไอ้หน่อที่แยกมาก็ไม่ล้างนะครับไม่ล้าง เพราะผมคิดว่าการล้างนั้น มันยังไงมันก็ต้องทำให้รากกระทบกระเทือนรากช้ำนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเราเอามาทั้งดินทั้งอะไรติดเข้ามาด้วย เราถอนออกมานี่ติดเข้ามาด้วยก็จะดีนะครับ ทีนี้ ประเด็นที่สี่ เอาไว้ในร่ม ประเด็นที่สามครับเอาไว้ในร่ม ก็ เอาคือก็หลักการที่ผมพูดไปไอ ในในประเด็นที่สองนะครับคือถ้าหากว่ารากเราน้อยก็ ก็ใช้วิธีการอบนะครับ ถ้าหากว่า รากเขา มีปกติ นะครับมีปกติเราก็ เอาไว้ในร่มก่อน นะครับ ไว้ในร่ม ลำไรแดดลำไร นะครับ ช่วงฤดูฝน ในในในประเด็นนี้ผมเคยทดลองว่าให้เขาเจอ เจอแดดตอนเช้าก็เขาอยู่ได้นะครับ ผมผมผมเคยทดลอง อ พอใส่กระถางเสร็จเอาก็ไปตั้งไว้ เอาไปตั้งไว้ ที่เจอแดดแต่เฉพาะตอนเช้าประมาณสิบเอ็ดโมงนี่ก็หยุดเขาก็ เขาก็ไม่ พูดง่ายๆว่าเขาแข็งแรงทุกต้นนะครับผมทำชุดนั้นไว้ ห้าสิบต้นก็โอเคหมดนะครับ แต่จะให้ดีเนี่ยผมก็บอกว่า พอพอเราใส่กระถางเสร็จเราควรเอาไปไว้ในร่ม นะครับควรเอาไปไว้ในร่ม นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อให้ เราจะเลี้ยงมีร่ม อยู่ในสแลนอยู่ในแดดลำไรนี่ กี่วันกี่กี่เดือนดี นะครับ อันนี้นี่ ผมผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เคยเคยวัดระยะเวลา จริงๆ เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วนี่ ผม ผม ผมผมเปลี่ยนกระถางใหม่ ด้วยความพร้อมของแต่ละต้นเพราะผมคิดว่าไอ้หน่อที่เราแยกออกมานั้นนี่มันมันมีความสมบูรณ์ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยทยอยทีนี้ ขั้นตอนที่จะทำให้ต้นต้น หูช้างด่างเหลืองเราแข็งแรง ผมจะไปยึดอยู่ที่ขั้นตอนที่เราจะนำออกแดด นะครับ เราจะออกแดดเมื่อไหร่เมื่อเขามีความพร้อม นะครับ คือในขั้นตอนนี้ผมจะเอานำออกแดดด้วยพร้อมกับเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น พร้อมใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาด้วย นะครับคือผมจะเปลี่ยนอันนี้เป็นกระถางแปดนิ้ว ทุกต้นนี่ พูดง่ายๆว่าเอากระถางเล็กกว่านี้นี่มาเปลี่ยนไม่ได้หรอกเพราะว่าผมผมจะ ผมจะแยกหน่อหน่อใหญ่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ ก็ กระถางต่ำสุดก็คือกระถางแปดนิ้วนะครับทีนี้พอผมเลี้ยงได้ระยะหนึ่งพอผมสังเกตว่าต้นไม้ผมตั้งหลักได้แล้วมันตั้งหลักได้แล้ว และพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้ว ผมจะดูจาก จากก้นกระถางนะครับ ถ้ามีรากออกมาไอ้ต้นนี้ยังยังผมจะยังไม่เปลี่ยนนะถ้ามันจะมีเห็นรากอยู่ตรงก้นกระถางถ้าเห็นราก ตรงก้นกระถางเมื่อไหร่ ผมก็จะทยอยผมใช้คำว่าทยอย เพราะว่าถ้าต้นไหนรากไม่ไม่ ไม่ถึงไม่โผล่ก้นกระถางไม่ทะลุกระถางผมก็จะไม่เปลี่ยน ผมก็จะ ต้นไหนที่มีเห็นรากออกมาแล้ว ผมก็จะไปเปลี่ยนใส่ กระถางใหญ่ขึ้น หรือเป็นเข่ง โดยปกติผมจะเปลี่ยนใส่เข่งเบอร์หกจึงใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้มาก โดยการผสมดินปลูกสำหรับเข่งเบอร์หกเนี่ยโดยการผสม มะพร้าวสับ สองส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับเป็นดินผสมที่จะเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ ทีนี้ดินที่เดิมที่อยู่ตรงนี้ผมจะยังไม่แตะไม่ให้มันแตกนะครับ พอเราเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ดินเดิมก็ไปด้วย แล้วผมจะกลบด้วย ผมจะเอากลบ พอ พอปลูกในระดับกระถางนี่นะ มะพร้าวสับกับขี้วัวในระดับกระถางนี่แหละ เหลือจะผูกเผื่อพ้นขอบ ไว้นิดหน่อย นะครับ ก็จะกลบด้วย ขี้ไก่แกบนะครับทีนี้ก็เอาไป ออกแดดเลย แดดร้อยฝนร้อยครับ แดดร้อยฝนร้อย ซึ่ง ซึ่งที่ผมทำแบบนี้มานี่ ผมยังไม่มีว่ามีอาการรากเน่ามีอาการเฉามีอาการ พูดง่ายๆว่ารอดทุกต้น นะครับที่ที่ทำมานี้ผมถึงนำมา นำมาแสดงมา แชร์ข้อมูลกับพวกเราดูว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้วมัน มันได้ผลอย่างนี้ แล้วพวกเราจะได้เป็นแนวทางในการไปปรับใช้ของตัวเองนะครับ พอออกแดดแล้วนี่ ก็รดน้ำอะไรอะไรปกติเรื่องน้ำนี่ทั้งทั้ง ทั้งปลูกใหม่ทั้งนั้นเราต้องรดน้ำนะครับเรื่องน้ำนี่ แต่แต่แต่ผมเกือบลืมไปเพราะว่าช่วงนี้นี่ผมไม่ได้รดน้ำเพราะฝนมันตกทุกวันไงครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อยากให้ ให้ให้ดินที่ ในกระถางหรือในเข่งเราแห้งกันแล้วกัน นะครับเรื่องเรื่องรดน้ำ